อ้าวต่อเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูเจ้าของไร่ครับน้าผมเองครับ ตัวนี้ก็ ครับ ครับ
เงาะเงาะสดๆจากไร่ครับผม
ครับ
ต้องการสั่งออเดอร์มาได้เลย รับไม่อั้น
รับไม่อั้น ครับ เจ้าของสวนบอกว่ารับไม่อั้นครับ
รับไม่อั้น รับไม่อั้น
โอ้โหเป็นช่อเลยครับเพื่อนๆ
เต็มแล้วนะ
โอ้โห
เต็มอะไร เต็ม เต็มกระคูเหรอคัง
ครับ ทุเรียนครับ ปีหน้าครับแน่นอนเจอกัน ครับ ต้น เอฟเลยครับ ครับ
ต้นไงมันออกยากิ้งมัน
ถ้าใครเข้ามาเที่ยวชมสวนกินจนอิ่มเลยครับ
ต่อไปจะมีบุฟเฟ่
ครับ
เจ็ดสิบเก้าบาท
แรงงาน ญาติๆทั้งนั้นเลย เงินทองไม่รั่วไหลครับ ดูครับช่อนี้ครับ จัดไปครับ อุ้ย
อันแมงคาบมันก็หลายหลายนะ
ไงก็ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์แชร์กันไปเยอะครับ ครับ
ตรงนี้เลยตา
อะไร
เอาเข่งมาวางตรงนี้หน่อย
ครับสวัสดีครับ